สพปสพปสระบุรี นามนี้เรื่องลือ
ครับท่านประธานกลุ่มท่านผู้อำนวยการสถานศึกษาท่านผู้รักษาการคุณครูและบุคลากรทุกคนครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สวนนงนุชพัทยามาประชุม ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาครับระหว่างวันที่ 18 ถึง 20 กันยายนครับ ครับกิจกรรมที่เรามาที่แห่งนี้นะครับ นอกจาก เราจะมารับทราบนโยบายมาประชุมเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขต1เรายังได้มีการ ได้รับมอบหมายจากทางคลัสเตอร์2ครับได้ให้จัดนิทรรศการเกี่ยวกับเรื่องของโรงเรียนคุณภาพครับ ครับสำหรับคอนเซปต์งานครั้งนี้ครับเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการสานต่อพื้นฐานการศึกษา การพัฒนาอนาคตเด็กไทยครับก็จะมีนิทรรศการต่างๆ ที่เกี่ยวข้อง ดำเนินการของสพฐ 20 ปีครับในการจัดงานครั้งนี้จะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของประวัติและความเป็นมาของผู้บริหารระดับสูงของสพฐครับตั้งแต่ในยุคแรกๆยุคท่านไพฑูรย์สินใจ นะครับแล้วก็มายุคท่านกัสมาวรวรรณอยุธยาท่านพรนิพานะครับ แล้วก็ท่านชินภัทรท่านกมลนะครับท่านอภิชาติ ท่านการุณท่านบุญรักษ์นะครับท่านสุเทพท่านอัมพรพินสานะครับก่อนท่านอัมพรพินสาก็จะมีท่านอำนาจพิทยานุวัฒน์นะครับอันนี้คือผู้บริหารสูงที่ ในช่วง 20 ปีที่ผ่านมาได้มีการ ดำเนินการในหลายเรื่องนะครับ ครับสำหรับการจัดนิทรรศการครั้งนี้เราจะเป็นยุคต่างๆครับตั้งแต่ยุคแรกๆคือยุคริเริ่มพัฒนาครับ นักบริหารในยุคนี้ก็คือท่านดร.ไพฑูรย์สินใจนะครับคุณหญิงกษมาวรวรรณ ณ อยุธยา ท่านดร.พร นิพาลิมปพยอมนะครับในยุคแรกๆจะเป็นยุคริเริ่มพัฒนายุคที่2เนี่ยเป็นยุครักษาและต่อเติมนะครับในยุคนี้ก็จะมีท่านดร.ชินภัทรภูมิรัตน์นะครับดร.อภิชาติจิรวุฒิแล้วก็ดร.กมลรอดคล้ายครับในยุคนี้ก็จะเป็นช่วงที่เกี่ยวข้อง แล้วก็สืบเนื่องมาถึงท่านดร.การุณสกุลประดิษฐ์ครับดร.บุญรักษ์ยอดเพชรดร.สุเทพ ชิตยวงศ์นะครับ ดร.อำนาจวิชยานุวัฒน์ดร.อมพรพินสามันเป็นเรื่องของการริเริ่มแล้วก็ริเริ่มพัฒนารักษาต่อเติมครับ
มาถึงท่านดรการุณสกุลประดิษฐ์ครับดรบุญรักษ์ยอดเพชรดรสุเทพ ชิตยวงศ์นะครับ ดรอำนาจวิทยานุวัฒน์ดรพรพิรษามันเป็นเรื่องของการริเริ่ม แล้วก็ริเริ่มพัฒนารักษาต่อเติมครับ
ครับสำหรับคลัสเตอร์2นะครับเราจะมีคณะทำงานไม่ว่าจะเป็นท่านวิทยายางสุขนะครับซึ่งก็เป็นประธานคลัสเตอร์นะครับประธานคลัสเตอร์แล้วก็สำหรับสระบุรีเขต1แล้วก็อยู่ในคลัสเตอร์ที่2ซึ่งเป็นทีมในเรื่องของการทำงานเกี่ยวกับเรื่องของนิทรรศการครั้งนี้โดยสระบุรี1ได้รับมอบหมายให้ทำในเรื่องของ โรงเรียนคุณภาพครับในลักษณะของโรงเรียนคุณภาพเราขับเคลื่อนด้วย 4C item ในเรื่องของการทำงาน เป้าหมายในเรื่องของการทำงานคือเราต้องการให้ผู้บริหารได้รับทราบได้ทำงานร่วมกันให้คุณครูได้จัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ด้วยนะครับเรื่องของเขตพื้นที่การศึกษาที่จะร่วมกันดำเนินการในเรื่องของโรงเรียนคุณภาพอย่างไรแล้วก็ชุมชนได้มาร่วมกันยังไงโดยภาพรวมของโรงเรียนคุณภาพเป้าหมายหลักๆของเราก็คือในเรื่องของผู้เรียนได้มีที่เรียนอย่างมีคุณภาพแล้วก็สามารถที่เรียนรู้ร่วมกันผ่านกระบวนการที่มีตั้งแต่เริ่มในเรื่องของการสื่อสารในเรื่องของการความร่วมมือร่วมใจครับในเรื่องของการเชื่อมต่อความคิดในเรื่องของการสร้างสรรค์สู่อนาคตการบูรณาการการสร้างทีมการมอบอำนาจการติดตามและการสนับสนุนต่างๆนะครับ โดยลักษณะโรงเรียนคุณภาพของเราเนี่ยเราจะเริ่มทำงานร่วมกับ ทางส่วนราชการของจังหวัดทั้งจังหวัดครับแล้วก็มีภาคีเครือข่ายภาคประชาสังคมมีชุมชนมีอำเภอร่วมกันทำงานแล้วเราก็มีการประชุมร่วมไม้ร่วมมือกันเพื่อที่จะดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องของโรงเรียนคุณภาพ สิ่งที่เราต้องทำก็คือว่าทำยังไงเด็กของเราจะสามารถที่จะไปโรงเรียนได้ ทำไงเด็กของเราจะไป เด็กที่มีอยู่10 คน 15 คนสามารถที่จะไปเรียนร่วมกับอีกโรงเรียนหนึ่งได้โดยทางทีมผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่ในพื้นที่มีท่านผู้ว่ามีกองทุนต่างๆนะครับ ในสนับสนุนเรื่องของงบประมาณเพื่อที่จะทำให้พวกเราได้ดำเนินการ วันนี้อยากจะสื่อสารให้ทุกท่านได้เข้าใจว่าให้ท่านประธานกลุ่ม นะครับท่านรองประธานท่านผอ.ที่อยู่ในกลุ่มได้ช่วยกันพูดคุยแล้วก็ประชุมพูดคุยกันว่า เราจะดำเนินการอย่างไรเพื่อที่จะใช้ทรัพยากรร่วมกันก็คือ พาเด็กที่อยู่ในโรงเรียนเล็กๆไปเรียนกับอีกโรงเรียนหนึ่งนะครับหรือนำครู ที่ขาดแคลน จากอีกโรงเรียนหนึ่งไปช่วยอีกโรงเรียนหนึ่งโดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาได้มีการประสานขอความร่วมไม้ร่วมมือ เพื่อที่จะหางบประมาณมาสนับสนุนในเรื่องของค่าใช้จ่ายในการเดินทางครับตอนนี้ได้รับการสนับสนุนจากในหลายๆฝ่ายเพื่อที่จะดำเนินการเรื่องต่างๆเหล่านี้ครับโดยในส่วนของภาคีเครือข่ายที่ได้ดำเนินการครั้งนี้ทำให้งานเราประสบผลสำเร็จนะครับ มีงบประมาณในการสนับสนุนทั้งในโรงเรียนที่เกี่ยวข้องแล้วก็โรงเรียนอื่นที่จะเกิดขึ้นก็ฝากทุกท่านได้นำเรื่องนี้ไปเป็นนโยบายหลักในเรื่องของการใช้ทรัพยากรร่วมกันเพื่อให้เกิดคุณภาพกับผู้เรียนครับ ครับในการประชุมที่สวนนงนุชพัทยาครั้งนี้ครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านได้มามอบนโยบายหลักๆให้กับพวกเราได้รับทราบซึ่งทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีได้นำคลิปที่ทางท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการมอบหมายให้ทีมงานได้ทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางและเป็นข้อสั่งการเป็นแนวทางในเรื่องของการทำงานสำหรับเขตพื้นที่การศึกษาฝากท่านประธานกลุ่มท่านผอ.สถานศึกษาดูคลิปแล้วก็นำนโยบาย เรียนดีมีความสุขแล้วก็จับมือไว้ไปด้วยกันไปสู่การปฏิบัติครับ
จากการที่คณะรัฐมนตรีได้แถลงนโยบายต่อรัฐสภาเมื่อวันที่ 11-12 กันยายน 2566 นโยบายด้านการศึกษาของรัฐบาลจะดำเนินนโยบายปฏิรูปการศึกษาและสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิตนั้น กระทรวงศึกษาธิการโดยพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้ประกาศข้อสั่งการและแนวทางปฏิบัติให้หน่วยงานในสังกัดและในกำกับนำนโยบายด้านการศึกษาของคณะรัฐมนตรีที่แถลงต่อรัฐสภาและนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการไปดำเนินการอย่างเป็นรูปธรรมเพื่อร่วมกันยกระดับคุณภาพการศึกษาเต็มกำลังความสามารถอย่างเป็นกัลยาณมิตรต่อกันภายใต้แนวทางการทำงานจับมือไว้แล้วไปด้วยกันภายใต้นโยบายเรียนดีมีความสุขเพราะการเรียนการสอนจำเป็นต้องเริ่มจากความสุขทั้งผู้เรียนผู้สอนและผู้ปกครองเมื่อมีความสุขจะส่งผลให้การเรียนดีขึ้นเมื่อการเรียนดีขึ้นจะส่งผลกลับไปทำให้มีความสุขมากยิ่งขึ้น แนวคิดในการจัดการศึกษาแบ่งเป็น2ข้อหลักคือการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศและการศึกษาเพื่อความมั่นคงของชีวิต นโยบายที่เน้นหนักในการทำงานมุ่งเน้นลดภาระครูและบุคลากรทางการศึกษา4ด้านคือ 1. ปรับวิธีการประเมินวิทยาฐานะครูและบุคลากรทางการศึกษาลดขั้นตอนมุ่งผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียนปรับระบบประเมินวิทยาฐานะที่เน้นตามสภาพจริงลดการทำเอกสารขั้นตอนการประเมินไม่ซับซ้อน 2. ครูและบุคลากรทางการศึกษาคืนถิ่นสามารถโยกย้ายกลับภูมิลำเนาด้วยความโปร่งใสไม่มีการซื้อขายตำแหน่งพร้อมสำรวจครูขาดแคลนในแต่ละพื้นที่ 3. แก้ไขปัญหาหนี้สินครูและบุคลากรทางการศึกษาน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำรงชีพ 4. จัดหาอุปกรณ์การสอนและสวัสดิการ 1 ครู 1 แท็บเล็ต นโยบายที่เร่งดำเนินการมุ่งเน้นลดภาระนักเรียนและผู้ปกครอง 6 ด้านคือ 1. เรียนได้ทุกที่ทุกเวลา Anyway Anytime เรียนฟรีมีงานทำยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลางมีระบบหรือแพลตฟอร์มการเรียนรู้โดยผู้เรียนไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา 2. 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพด้วยการจัดให้มีการพัฒนาโรงเรียนคุณภาพต้นแบบอย่างน้อย 1 โรงเรียนในแต่ละอำเภอหรือเขตพื้นที่การศึกษา 3. จัดระบบแนะแนวการเรียนและเป้าหมายชีวิต ด้วยการพัฒนาและปรับปรุงหลักสูตรกระบวนการเรียนรู้ให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงโลก ผู้เรียนมีรายได้ระหว่างเรียน จบแล้วมีงานทำ สอดคล้องความต้องการตลาดแรงงาน 4. การจัดทำระบบวัดผลรับรองมาตรฐานวิชาชีพ ผู้เรียนสามารถเรียนเพิ่ม เพื่อรับประกาศนียบัตรในการประกอบอาชีพ ด้วยการนำหน่วยกิตที่สะสมมาใช้เทียบคุณวุฒิรับรองมาตรฐานวิชาชีพ เพื่อรับประกาศนียบัตรในการประกอบอาชีพ เพื่อให้ผู้เรียนมีทางเลือกที่จะมีรายได้ระหว่างเรียน ควบคู่กับการทำงานไปพร้อมกัน 5. จัดทำระบบวัดผลเทียบระดับการศึกษาและประเมินผลการศึกษา เพื่อให้ผู้เรียนที่มีความสามารถเป็นเลิศ ไม่ต้องเสียเวลาเรียนในระบบ ด้วยการจัดทำระบบการเทียบเคียง หรือเทียบโอนผลการเรียน ทักษะ ความรู้ ประสบการณ์ หรือสมรรถนะจากระบบเดียวกันแต่ต่างสถานศึกษา หรือจากระบบหนึ่งไปสู่อีกระบบหนึ่ง หรือจากต่างประเทศ 6. มีรายได้ระหว่างเรียน จบแล้วมีงานทำ โดยมุ่งเน้นการผลิตและพัฒนากำลังคน ในสาขาที่มีความจำเป็นเร่งด่วน ที่ตรงความต้องการของตลาดแรงงาน โดยเน้นรูปแบบการเรียนรู้สู่การปฏิบัติ สำหรับข้อสั่งการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการให้ผู้บริหารทุกภาคส่วนในสังกัด 1. นำนโยบายด้านการศึกษาของคณะรัฐมนตรีที่แถลงต่อรัฐสภา และนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม 2. ดำเนินการป้องกันและปราบปรามการทุจริต เช่น การบรรจุ แต่งตั้ง โยกย้าย เน้นย้ำห้ามซื้อขายตำแหน่ง ห้ามทุจริตการจัดซื้อจัดจ้างวัสดุ ครุภัณฑ์ ชุดนักเรียน อาหารกลางวัน และต้องจัดซื้อจัดจ้างวัสดุครุภัณฑ์ที่มีคุณภาพ 3. น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ 4. ให้ร่วมกันรักษาสิ่งแวดล้อม และมุ่งสู่การใช้พลังงานสะอาด 5. ส่งเสริมการอ่านอย่างเป็นกระบวนการ โดยครูต้องเป็นต้นแบบในการรักการอ่าน 6. การลงพื้นที่ตรวจราชการหรือตรวจเยี่ยม ให้เฉพาะผู้ที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องมาร่วมรับการตรวจราชการหรือตรวจเยี่ยม โดยให้ดำเนินการอย่างเรียบง่ายและประหยัด เช่น ไม่ต้องติดป้ายต้อนรับ ไม่มีของที่ระลึกหรือของฝาก สิ่งที่จะทำให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ คือ การดูแลนักเรียนให้เป็นคนดีและเก่ง ผู้บริหารขับเคลื่อนงานตามนโยบายได้อย่างดีมีคุณภาพ กระทรวงศึกษาธิการ โดยพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ พร้อมจัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ และการศึกษาเพื่อความมั่นคงของชีวิต เพื่อปฏิรูปการศึกษา และสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต และต่อยอดให้เกิดการพัฒนาองค์ความรู้ เทคโนโลยี และนวัตกรรม ให้กับเด็ก นักเรียน นักศึกษา เยาวชน และประชาชนทุกคนได้ เรียนดีมีความสุข